สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงกับประตูหรือว่า
วิดดอนนั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับบางปอน
คณะวิศวกรรมศาสตร์
เอาวันนี้นะครับเรามาหาคนที่หน้าตาดู
เอาละ
ครับแต่ก็ยังดูดีอยู่นะครับประมาณ100 คนนะครับที่เราจะมาหาวันนี้นะครับ เพื่อที่จะถามว่าระหว่างวิชา
ฟิ
กับวิชา เขาจะเลือกกับประตูวิชาไหนนะครับแล้วเรามาดูกันว่าคนที่มีเลือกวิชาฟิกับ math เนี่ยอะไรมากกว่าเพราะช่วงนี้เนี่ยเด็กวิศวะของเราเครียดมากๆกับคะแนน midterm ที่ออกมาใช่ไหมครับบางบอน
ใช่แล้วค่ะ
ครับวันนี้เราก็มาติดตามกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็เจอเหยื่อของเราแล้วค่ะ ค่ะ และมาถึงท่านนี้แล้วนะคะ ตอนนี้คะแนน midterm ก็ได้ออกไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็อยากจะมาสัมภาษณ์คุณว่า ระหว่าง คะแนนฟิกับ math หากมันแย่เนี่ย คุณจะเลือกกับอะไรคะ
drop ฟิสิกส์ค่ะ
เหตุผลค่ะ
เพราะว่าคณิตศาสตร์เป็นตัวต่อในการใช้ในภาคต่อไปก็เลยต้อง drop ฟิสิกส์ไว้ก่อน ค่อยมาสู้กันซัมเมอร์
แลดูมีเหตุผลนะ
ขอสามค
มันยากมาก
ำค่ะ
drop math ค่ะ
เหตุผลค่ะ
อ๋ออยากอยู่กับมอ ต่อไปอีกสักปีนึงค่ะ
โอ้โห
โอ้ยรักลูกผู้ใหญ่นี้ต้องขอสามคำค่ะ
มันไม่ใช่แนวอะ
ไม่ใช่แนว
ไม่ใช่แนวนะคะ
ขอบคุณค่ะ ดู
เลือก drop math ครับ
math เลือก drop math เพราะอะไรครับ
เพราะว่าได้คะแนนน้อยก็ต้อง เลือกวิชานี้
บอกได้ไหมว่าเท่าไหร่อะไร
ขออุบไว้ก่อนดีกว่า
อุบไว้ก่อนนะครับ
อุบไว้ก่อน
เป็นธรรมดานะเป็นธรรมดาโอเคครับครับแล้ว
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ขอสามคำค่ะ
เอาวิชา math มองกล้องก็บอกสามคำเลย
ผมคงโง่เองแหละ
สามคำ
สามคำครับไม่พอสำหรับ
โอเคครับไม่พอสามคำพอเมื่อกี้ปาไปห้าเลยครับโอเคผมคงโง่เองนะครับโอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่
หอ11ค่ะ
ครับ เราจะมาสำรวจหนุ่มสาวดูดีของวิศวกรรมศาสตร์ 100 คน ว่าเขาจะเลือก
drop ฟิ
หรือ drop math ถ้าไม่เป็นการเสียเวลา เราไปชมกันเลยครับ
drop ฟิครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าเรียนดูแล้วก็ไม่ได้แน่นอนครับติด E แน่นอนติด E นี่
ติด E เลยเลย
ครับผมติด E แน่นอนครับ
ทำไมครับอาจารย์สอนเป็นไงอ่ะ
อาจารย์สอนแม่ง
เออเข้าใจค่ะ
เข้าใจเลยครับผมวันนี้นะครับ
drop math ครับ
ทำไมอะครับ
ติด E จริงว่า
อ๋อระดับ math โอเค
drop math ครับผม
ครับ
โอเคครับ เออขอสามคำครับขอสามคำ
แม่งยากสัตว์ drop ตามเพื่อนครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
drop ฟิแล้วกันครับ
ทำไมครับ
ไม่รู้ครับ เพราะว่า math มันเพราะว่ามันง่ายกว่าครับ
โอ้
math ง่ายนะคะ math ง่าย
เก่งจริงๆครับโอ้โหวันนี้
โอเคขอสามค
ขอสามคำครับ
กู drop ฟิ
ำโอเคครู drop ฟิค่ะ
Drop ฟิค่ะ
ทำไมครับ
ก็เพราะว่าคนมัน drop กันเยอะ
โอ้โห drop
เลย drop บ้าง
เพื่อน
ใช่ใช่
ใช่เลยครับเอาขอสามคำครับขอสามค
drop เถอะลูก
โอเคค่ะ
Drop math ดีกว่าค่ะ
ำทำไมครับ
ก็ฟิเช็คชื่อ
โอเคพี่เช็ค
พี่เช็คชื่อนะครับโอ้
ขอเดี๋ยวขอสามคำ
ขอสามคำครับ
ก็ฟิเช็คชื่อ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากการสำรวจหนุ่มสาววิศวะที่ดูดี 100 คน พบว่ามีคน drop ฟิ 40 คน drop math 38 คน และ drop ทั้งฟิทั้ง math 22 คน ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มาจากการเรียนไม่เข้าใจ ส่งผลให้เกิดความเครียดตามมา
ดังนั้นเราไปดูกันดีกว่าว่า เราจะมีวิธีการคลายเครียดกันอย่างไรบ้าง
Let's go! If I was an old school 50-pound boombox, would you hold me on your shoulder wherever you walk? Would you turn my volume up in front of the
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มี หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอายายา อายายาก็พอ